สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำสั่ง ทางเลือกในโปรแกรม Scratch นะคะ นั่นก็คือคำสั่ง if then else นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์นะคะ จากในบทเรียนของเรานะคะ ซึ่งสถานการณ์นะคะ ก็มีอยู่ว่าเมื่อเริ่มการทำงานนะคะ ก็ให้ ผู้ใช้เนี่ยระบุอายุก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมรับค่าเข้ามาแล้วก็จะประมวลผลนะคะ ประมวลผลอายุนะคะ แล้วก็มาส่วนของการ ตัดสินใจนะคะ ในส่วนของทางเลือกนะคะ ถ้าอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเนี่ย ก็จะ แจ้งให้รับประทานยาครั้งละ ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปถ้า ไม่ใช่อายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ก็จะมาพิจารณาในเงื่อนไขต่อไป ถ้าอายุ หนึ่ง ปีถึง สาม ปี ก็จะแสดงผลว่า รับประทานยาครั้งละครึ่งถึง หนึ่ง ช้อนชานะคะ ถ้าไม่ใช่อายุที่ผ่านมานะคะ ในเงื่อนไขที่ผ่านมา ก็มาดูเงื่อนไขต่อไปก็คืออายุ สาม ปีถึง หก ปี ถ้าใช่ก็จะ แสดงข้อความรับประทานยาครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แต่ถ้าไม่ไม่ตรงตามอายุระบุอายุไม่ตรงตาม เงื่อนไขเลยนะคะ ก็จะขึ้นว่าแจ้งว่ายานี้ไม่เหมาะสมกับช่วงอายุที่ระบุ แล้วก็เป็นการสิ้นสุดโปรแกรมนะคะ กลับมาที่โปรแกรม Scratch ของเรานะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปเลือกฉากนะคะ เอาฉากอันนี้ก็แล้วกันนะคะ เลือกตัวละครนะคะ เพื่อที่จะทำงานตามโปรแกรม ตาม flowchart เมื่อสักครู่นะคะ ตัวละครตัวใดก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูจะเลือกเป็น อ่า เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็ไปที่ บล็อก คำสั่งในกลุ่ม Event นะคะ เอา When Green Flag คลิกมา เดี๋ยวครูขอขยายให้ดู นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่ คำสั่ง บล็อกคำสั่ง Sensing นะคะ เอาบล็อกนี้มานะคะ แล้วก็ ใส่ข้อความนะคะว่ากรุณา ระบุ อายุนะคะ คือให้ระบุเป็นปีนะคะ จากนั้นไปใช้คำสั่ง if then else นะคะ อ่าแล้วเราก็จะมาสร้างเงื่อนไขกันนะคะ ก็ไปที่ operator นะคะ เอาคำสั่งมากกว่านะคะ ถ้าคำตอบที่รับเข้ามาเนี่ยคำตอบก็คืออยู่ในกลุ่ม sensing นี่นะคะ answer คือคำตอบ ถ้าคำตอบนะคะ มากกว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ปีนะคะ ก็คือ หก เดือนนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็เอาคำสั่ง or นะคะ แล้วก็เท่ากับ อ่า อันนี้เหมือนกันนะคะ คำตอบถ้าเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะคะ อ่ะ เราเอาไปใส่ในบล็อกคำสั่ง or นะคะ ลากเข้าไป จากนั้นเลือก and นะคะ อ่า แล้วเราก็เอาไปใส่ด้านหน้า ปึ๊บ เดี๋ยวครูขอขยับ ขออนุญาตย่อ ปึ๊บ พื้นที่ตรงนี้นะคะ อ่า เมื่อได้คำสั่ง and แล้วนะคะ ก็เปรียบเทียบอีกนะคะ ถ้าคำตอบเนี่ย น้อยกว่าหนึ่ง answer น้อยกว่าหนึ่ง หรือ เท่ากับหนึ่งนะคะ อ่า แล้วเราก็ลากเข้าไปใส่ในบล็อก ปึ๊บ แล้วลากบล็อกนี้นะคะ ไปใส่ใน and ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะคะ เวลาย้ายนักเรียนจับตรงนี้นะคะ เมาส์คลิกชี้ตรงนี้ เอาลากไปใส่ then ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปที่ say hello for two seconds นะคะ อ่า เราก็ระบุข้อความนะคะ ตาม ตาม flowchart เมื่อสักครู่นะคะ ก็ระบุว่ารับประทานยา ครั้งละครึ่งนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนสองช้อนชา อ่า อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ ถ้าอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีก็รับประทานยาครึ่งช้อนชา ทีนี้มาเงื่อนไขต่อไปนะคะ เราก็เอา if then else เข้ามาอีกนะคะ ก็ไปที่คำสั่งมากกว่านะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เอา answer ก็คือคำตอบที่เรารับมานะคะ ถ้ามากกว่าหนึ่งนะคะ หรือหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ เราก็เอาเท่ากับมา ก็ลากมาปุ๊บ เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ใน or นะคะ ปุ๊บ อ่า อ๋อ ขอโทษที อ๋อ ขั้นตอนนี้ผิดนะคะ ต้องใช้ and นะคะ เอา and ก็คือน้อยกว่าหนึ่ง เออ มากกว่าหนึ่ง คำตอบมากกว่าหนึ่ง และคำตอบ น้อยกว่าสาม เพราะว่าเงื่อนไขที่สองนะคะ น้อยกว่าสาม หรือเท่ากับสามนะคะ เอา อมานะคะ ปึ๊บ อ่า ใส่นี้เลยก็ได้ อ่า เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ในเด่นนะคะ จากนั้นก็ให้แสดง อ่า เราสามารถเลือกมาวาง แล้วก็เปลี่ยนข้อความได้ แต่ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่อยากพิมพ์ใหม่ เราอยากแก้ไขให้เราคลิกขวาเลือก Duplicate นะคะ แล้วก็เอามาวาง ก็เปลี่ยนจากครึ่ง ครึ่งช้อนชาเนี่ยก็เป็นครึ่งถึงหนึ่งนะคะ ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า แล้วเราก็ไปเพิ่มเงื่อนไขต่อไป เราก็ต้องเลือกใช้คำสั่ง if then else นะคะ เข้ามา อ่า ทีนี้เงื่อนไขต่อไป เราไม่อยากพิมพ์ใหม่ แล้วก็คลิกขวานะคะ เลือก duplicate เอามาใส่ในนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากเลขสาม ช่วงอายุนะคะ สามถึงหก ปี ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเลขหก ตรงนี้ก็เป็นเลขหกนะคะ อ่า อันนี้เหมือนกัน คุณครูไม่พิมพ์ใหม่ คุณครูใช้วิธีการ duplicate มานะคะ อ่า สามถึงหก ปีเนี่ย ก็จะรับประทานยาครั้งละ หนึ่งถึงสอง นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ถึง สอง ช้อนชา อ่า อันนี้ก็ duplicate มา แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข ทุกเงื่อนไขเลย ก็จะขึ้นว่ายานี้ไม่เหมาะกับอายุที่ระบุนะคะ อ่า ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของโปรแกรมนะคะ ปึ๊บ กรุณาระบุอายุนะคะ เราก็ใส่ไป อ่า สามปี อย่างนี้นะคะ ใส่เลขสามลงไป กดเครื่องหมายถูก อ่า ตัวละครก็จะแจ้งว่ารับประทานยาครั้งละ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แบบนี้นะคะ อ่า นะคะ อันนี้ก็เป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ ทดสอบเงื่อนไขโดยใช้คำสั่ง if then else นะคะ ก็นักเรียนก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ